เมื่ออยู่ในความมืด เรายังต้องการแสงไฟ เมื่อเราทุกข์ใจ เราต้องการแสงธรรม ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้มาให้ธรรมะ เนื่องในวันพระธรรมัสสวนะ เป็นวันที่พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดทำบุญตักบาตรฟังเทศน์และประพฤติปฏิบัติธรรมในช่วงกลางพรรษา ในวันนี้นับว่าเป็นวันที่สำคัญ เพราะชื่อบอกไว้ว่าเป็นวันพระธรรมัสสวนะ แปลว่าวันฟังธรรม ครั้งหนึ่งอาตมาภาพได้มีลูกศิษย์ท่านได้ถามว่าทำไมเราจะต้องไปวัดในวันพระ ทุกๆ 7 วันเนี่ยก็จะมีวันพระ เมื่อมีคนถามอย่างนี้ก็จึงให้นะเป็นหลักคิดสำคัญในการดำเนินชีวิตของลูกศิษย์และตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน อย่าว่าแต่เด็กถามเลย อาตมาภาพก็เคยเป็นเด็ก เราก็ไม่รู้มาก่อนนะ ถึงทุก 7 วันเนี่ย ก็เราก็จะต้องไปวัด อย่างในวันพระกลางพรรษาเนี่ยตอนเป็นเด็กนะ เรียกว่าป้ออุ๊ยนะ แม่อุ๊ยไปนอนวัด เราก็จะต้องไปส่งเข้าวัดนะ ไปด้วย ไปอย่างเป็นเด็กๆนะ ตอนที่ไปเด็กๆนี่ก็สนุกสนานอีกแบบหนึ่ง เราก็ไม่รู้เหตุผล แต่พอโตมาได้บวชได้เรียนได้ฟังจากครูบาอาจารย์ ก็จึงเห็นความสำคัญของการที่เราจะต้องได้ไปวัด 7 วัน ในทางชีวิตเนี่ยก็จะบอกว่าอย่าให้เกิน 7 วันเหมือนกันนะ มีความสำคัญอย่างไร การตอบลูกศิษย์ในวันนั้นจำได้ว่าให้เขาคิดว่านะ เป็นการย้อนคิด เสื้อผ้าที่เราใส่ เราสามารถจะใส่ซ้ำได้อีกวันหนึ่งไหม เขาก็บอกไม่อะ นะ ทำไมล่ะ มันเหม็นละนะ ใส่ได้แค่วันเดียวก็เหม็นละ ก็ต้องซักเสื้อผ้า ก็เลยใช้อุปมาอุปไมยนั้น ย้อนให้เขาคิดต่อไปว่า ก็การที่เราใส่เสื้อผ้าหนึ่งวัน เสื้อผ้ามันก็เหม็น ไม่เอามาใส่ใหม่เนี่ยก็ไม่ได้แล้ว มันเหม็นบูด เสื้อผ้าเหม็น เรายังต้องเอาความเหม็นออกไป เราจะต้องเอาความสกปรกออกไป การเอาความเหม็น เอาความสกปรกออกไป ก็เรียกว่าทำความสะอาด เราก็รู้เทคนิคง่ายๆ เสื้อผ้าเราก็ต้องทำความสะอาด จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน ในพื้นฐานของพุทธศาสนาเราก็จะแยกกายแยกใจ เรามีกายกับใจ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ในส่วนร่างกายของเราก็ต้องอาบน้ำทุกวันนะ มันเหม็นถ้าไม่อาบ เสื้อผ้าไม่ซักมันก็เหม็น มันไม่สะอาด จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน อยู่กันทุกวัน ถ้าหากว่าเราไม่ซักฟอกจิตใจให้เกิดความสะอาด มันก็จะกลายเป็นจิตใจที่เน่าเหม็น จิตใจที่เน่าเหม็น ถ้ากล่าวเป็นภาษาพระก็จะเรียกว่าเป็นปาปะ มันเป็นบาป จิตเป็นสภาพที่เป็นบาป ถ้าจิตสะอาดเป็นสภาพที่เป็นบุญ โบราณคำสอนก็จึงกล่าวเป็นว่า นะจิตใส นะเป็นบุญ จิตขุ่นเป็นบาป ฉะนั้นเราอย่าให้จิตของเราเนี่ยมันขุ่น มันสกปรก แล้วเราจะทำยังไงให้จิตมันเกิดความผ่องใส ก็ต้องทำการซักฟอก แต่การซักฟอกจิตใจ ไม่ได้เหมือนกับการซักเสื้อผ้า ไม่ได้เหมือนกับ การเอาวัตถุใดวัตถุหนึ่งมาถูที่ร่างกาย แล้วจะทำให้ จิตใจนั้นเกิดความสะอาดได้ จะต้องเป็นกระบวนการขัดเกลาทางจิตใจเป็นการเฉพาะ ถ้าเราขัดเกลาได้อย่างถูกต้อง จิตใจของเราก็จะกลายเป็น สะอาด สว่าง และสงบ อันนี้เป็นหลักการ เรามองมาดูว่าถ้าเราไม่ขัดเกลาจิตใจของเรา ให้สะอาดสว่างสงบมันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าจิตใจเนี่ยเป็นบ่อกเกิดนะทั้งหลายทั้งปวง พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เป็นคาถาภาษาบาลีว่า มโนบุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยา ธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงมีใจเป็นหัวหน้านะทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจ เราจึงจะต้องเริ่มต้นที่ใจเช่นเดียวกัน สภาพจิตใจ เมื่ออยู่ข้างในเราก็ไม่รู้ว่า จะผ่องใส หรือว่าจะขุ่นมัว สภาพจิตใจที่ขุ่นมัว ก็จะผลักดันออกมาข้างนอก นะจิตใจที่สกปรก มืดมนอนธการ เป็นสภาพที่วุ่นวายก็จะเป็นเหตุทำให้ ถ้าเป็นการพูดเนี่ย การพูดที่ออกมาจากจิตใจที่สกปรกวุ่นวาย และมืดมัวก็จะกลายเป็นวาจาที่ ออกมาแล้ว ทิ่มแทงคนอื่น เพราะมันจะมัวมัวเพราะมันจะสกปรก ในปัจจุบัน เราก็จะทราบพฤติกรรมทางวาจา การพูดออกมาโดยที่ไม่ผ่านการคิดไม่รู้ว่าจะกระทบกระทั่งเราบ้างเขาบ้างสังคมบ้างก็จะเรียกว่า บางครั้งก็เรียกว่าบูลลี่นะบูลลี่เป็นภาษาสมัยใหม่นะ หรือว่าเป็นวาจาที่กลายเป็น hate speech วาจาที่สร้างความเกลียดชัง แต่ในทางศาสนานั้นวาจาในกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นประเภท นะวาจาที่หยาบคาย วาจาที่เพ้อเจ้อ นะวาจาที่เป็นมุสา ศัพท์เหล่านี้คำเหล่านี้เนี่ยมันก็คือพฤติกรรมของคนที่แสดงออกมาแล้วทำให้คนอื่นนั้น เจ็บใจ ทำให้คนอื่นนั้นเสียหายและที่สำคัญที่สุดก็คือผู้พูด ไม่มีเครดิตในทางสังคมเรียกว่าพูดไปแล้ว discredit ของตนเองลง นี่เริ่มต้นจากใจที่ไม่ถูกขัดเกลา แล้วเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ จิตใจของเราดีขึ้นแล้วก็สื่อทางวาจาปัจจุบันก็เลยต้องบอกกล่าวกันนะถือว่าเป็นการให้ข้อคิดนะเป็นการให้สติกันก็แล้วกันว่าการที่เราจะพูดก็ดีหรือการที่เราจะพิมพ์อะไรลงไปในสื่อโซเชียลก็ดีนะเราก็ต้องคิดให้มาก จนกระทั่งหลายคนนะอาตมาภาพก็อ่านมาจากในโลกออนไลน์นี่แหละเขาดึงให้ข้อคิดบอกว่าบางทีเก่งในโลกออนไลน์แต่ต้องไปเดียวดายอยู่หน้าบัลลังก์ จนกระทั่งน่าคิดนะก่อนพูดทุกคำเราจึงต้องคิดหากเราพูดทุกคำที่คิดอาจติดคุกทุกครั้งที่พูด ก็คือไม่ว่าจะพูดออกมาจากปากหรือไม่ว่าจะจิ้มออกจากนิ้ว แล้วพิมพ์ลงในแป้นพิมพ์สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะเพราะมันมีหลักฐานมันคือตัวตน ทั้งหลายทั้งปวงนี้ นะ คณะศรัทธาสาธุชนก็ลองพิจารณาดูว่าเกิดจากอะไร เกิดจากใจทั้งนั้น นะถ้าใจของเราเนี่ย ควบคุมไว้ดีแล้ว ทำจิตใจของเราทำสภาพให้เป็นบุญ เป็นบุญคืออะไรสะอาด สว่างและสงบ ก็จะกลายเป็นวาจาที่สะอาดสว่างและสงบ เช่นเดียวกัน ไม่ใช่แต่เพียงวาจาแต่หมายถึงพฤติกรรมด้วย พฤติกรรมที่จะแสดงออกก็ล้วนแล้วแต่มาจากจิตใจทั้งนั้น เราจึงได้คำที่แบบโบราณท่านก็สอนอย่างนี้มาโดยตลอดนะใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เมื่อเราให้น้ำหนักของการดำเนินชีวิต มาที่จิตใจ เราจึงจะต้องทำจิตใจของเรานั้นให้เข้มแข็ง แล้วขัดเกลาอยู่ตลอด ขัดเกลาประมาณไหนก็7วัน ในทางชีวิตเช่นเดียวกันท่านทั้งหลายลองสังเกตเดี๋ยว ถ้าจิตใจของเราเนี่ยบางคนเนี่ยอารมณ์ปัจจุบันเนี่ยมันไปไวมากเลยตามโลกสื่อโซเชียลเนี่ยไวมากเกิดขึ้นเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่นี่แหละ นะเราจึงมีโลกซ้อนโลกโลกแห่งความจริงโลกแห่งออนไลน์ โลกแห่งความฝันสารพัดโลกมารวมกองกันอยู่ตรงนี้ ถ้าเรารู้ไม่ทันกับสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็จะทำให้ เราไม่เข้าใจเรียกว่าเราก็มีปัญญาน้อยกับสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกัน เราจะจัดการสิ่งเหล่านี้อย่างไร ก็7วันเนี่ยที่มาถึงคำตอบนะเพื่อจะทำให้ ได้เข้าใจได้ชัดนะเพื่อจะทำให้จิตใจของเราดีขึ้นและสูงขึ้น7วันเราจึงต้อง ทำการขัดเกลาด้วยอะไรเพราะสภาพจิตใจพื้นฐานของคนเนี่ย โดยมากก็จะถูก เหล่า นะกิเลสทั้งหลายเรียกว่าอกุศลเนี่ยมันเกาะติดจิตใจของเราเป็นธรรมชาติธรรมดาเรียกว่าเป็นปุถุชนคนธรรมดา ก็มีอะไรเป็นพื้นฐานก็มีความโลภ มีความโกรธและมีความหลง ความโลภความโกรธความหลงนะมีอยู่ในทุกคน จะมากจะน้อยมีสภาพที่แตกต่างกัน แล้วเราจะทำอย่างไรให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยลองพิจารณาถึงความโทษและความโหดร้ายของสิ่งเหล่านี้อยู่กับคนที่โลภมากเราก็มักจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ เราอยู่กับคนที่มีโทสะมากนะเราก็รู้ว่ามีแต่อันตรายทั้งนั้นเราอยู่แต่คนที่มีความหลงมากๆเราไม่รู้ว่าจะเดินทางต่อไปได้อย่างไรเราอยากจะอยู่ใกล้คนที่มีความโลภความโกรธความหลงมากหรือว่าเราอยากจะอยู่ใกล้กับคนที่ความโลภไม่มีความโกรธก็น้อยนะหรือว่าความหลงแทบจะไม่มีเลยอยู่กับคนสะอาดกับอยู่กับคนที่สกปรกเราจะเลือกอยู่กับคนแบบใด ก่อนที่เราจะไปตัดสินคนอื่นว่าเป็นแบบใดนั้นเราหันมาตัดสินเราก่อนดีไหมตัดสินของเราคืออะไรเรามาฝึกหัด ดัดนิสัยของเราด้วยการ7วันนะเราจะต้องชำระจิตใจของเรา ถ้าเราไม่ชำระจิตใจมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดการหมักหมมทันที การหมักหมมอยู่ข้างในนะจากที่เราทำอยู่บ่อยๆนะสิ่งที่เราทำเรียกว่าการกระทำ ถ้าเราทำนะค่อนข้างที่จะทำต่อไปก็จะกลายเป็นอุปนิสัยนะอุปนิสัยนี่โน้มเอียงเข้าไปที่จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ทำอยู่บ่อยๆ มันก็จะกลายเป็นนิสัย นะสิ่งที่กลายเป็นนิสัยแล้วทำอยู่บ่อยๆ ก็จะกลายเป็นความเคยชิน จากความเคยชินนั่นแหละ เป็นเรื่องที่ถ่ายถอนได้ยากแล้ว เพราะมันจะกลายเป็นสันดาน สันดานที่ไปแนบแน่นอยู่กับจิตใจ ภาษาไทยของเราก็เรียกว่ากมลสันดาน สันดานที่แนบแน่นอยู่กับใจนะกมลนะแปลว่าหัวใจ หรือว่าแปลว่าจิตใจ กมลสันดาน ถ้ามันแนบแน่นอยู่อย่างนั้นแล้วนี่ถ่ายถอนยาก ใครที่โกรธกันเกิน7วันต่อไปก็จะกลายเป็นความพยาบาท ใครที่มีความโลภอยู่บ่อยๆ ต่อไปก็จะเป็นคนเห็นแก่ตัว ใครที่มีความหลงอยู่บ่อยๆ ต่อไปก็จะกลายเป็นคนที่มองไม่เห็นเส้นทางของชีวิต เรียกว่าขาดปัญญา เพราะโมหะแปลว่าความมืด เมื่อเรารู้ถึงความเลวร้ายอย่างนี้ เราก็จะเห็นว่า ก็เส้นทางที่ครูบาอาจารย์ บุรพาจารย์ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือแบบแผนพิธีกรรมที่ปรากฏในบ้านเราแล้วก็คือทุกวันพระ เหตุใดผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุหรือผู้ใฝ่ในทางบุญนะจึงเข้าวัดปฏิบัติธรรมด้วยการอะไรด้วยการให้ทาน การให้ทานบ่อยๆก็คือการลดถอยความโลภลงไป การรักษาศีลบ่อยๆทำให้เป็นปกติ จิตใจที่เป็นสภาพเป็นปกติความโกรธก็เกิดขึ้นได้ยาก บุคคลใดก็ตามที่หมั่นภาวนาบ่อยๆ ภาวนาคือการอบรมจิตใจให้มีปัญญา เมื่อมีปัญญามากโมหะหรือความมืดก็จะมาลายหายไปเช่น พระอาทิตย์ได้ขึ้นมา ทำหน้าที่อยู่สองอย่างคือให้แสงสว่างและก็ไล่ความมืดไปในตัว ฉะนั้นเนี่ยการที่ได้มาทำบุญกันในวันพระ เราจึงเรียกว่าธรรมัสสวนะแปลว่าการฟังธรรม เราฟังธรรมก็เพื่อที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยดีขึ้น มีความสะอาด มีความสว่างและมีความสงบ การที่เราทำได้อย่างนี้ไม่ใช่ทำเพื่อคนอื่น แต่เราจะทำจิตของเราให้สดชื่นต่างหาก เมื่อตัวเรามีความสุข จิตใจเรามีความสุข สังคมรอบข้างของเราก็จะได้รับความสุขที่เราได้กระทำนั่นเอง จึงขอเจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้หมั่นฝึกหัดดัดจิตใจของตนเองให้เป็นคนที่จิตผ่องใส ใจเบิกบาน ขยันหมั่นให้ทาน หมั่นรักษาศีล หมั่นภาวนา อบรมจิตใจของตนเองให้เป็นคนที่จิตใจเป็นคนมีบุญ จิตมีบุญ เป็นจิตของคนที่ฝึกหัดมาตลอดแล้ว ย่อมจะนำความสุขมาให้แก่ตนเอง และความสุขแก่ผู้อื่น ขอเจริญพร